วิลเลียม ซาลิบามีชื่อติดโผ ยี่สิบหก คนเข้าชิง ฟีฟ่า Pro Men's World อีเลฟเว่น ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ครับ แกรี่ เนวิลฟันธงว่าอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ Premierleague ในฤดูกาลนี้ และคาย ฮาแวร์ตซ์มาแล้วครับ เผยภาพอินสตาแกรมในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาที่ได้รับอาการบาดเจ็บใกล้คืนสนามเต็มทีแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลรวบรวมในคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์ครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลเหมือนเดิมครับ และคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับ พูดคุยข่าวสารอัปเดตของอาร์เซนอลกันหน่อยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับ ฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ถึงทุกข่าวที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกคนกันด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของวิลเลียม ซาลิบาครับ ติดโผ ยี่สิบหก รายชื่อผู้เข้าชิง ฟีฟ่า Men's World อีเลฟเว่น ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็เป็นการเข้าชิงคนเดียวเดี่ยวๆในอาร์เซนอลเลยนะครับ ก็มีหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจารุจิ ดอนนารุม่าครับ อลิซงเบเกอร์ครับ ติบงกูตัวครับ ก็เข้าชิงด้วยในฐานะผู้รักษาประตูนะครับ ส่วนกองหลังก็จะมีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนครับ ฮาคิมี่ครับ คูบาซี่ครับ แล้วก็มี มาคินยอสนะครับ แล้วก็มีวิลเลียม ซาลิบาจากอาร์เซนอล เวอร์จิล ฟานไดจากลิเวอร์พูลครับ นูโน เมนเดสนะครับ กองกลางจะมี จูด เบลลิงแฮม ลูก้า โมดิชนะครับ มีเจ้าเนเวส เปรดี้นะครับ มีทางด้านของวาลเบเด้นะครับ แล้วก็เควิน เดอบอยด้วยนะครับ โคพาเมอร์ก็ติดเหมือนกันครับ วิตินยานะครับ นี่คือกองกลางนะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยจะมีเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ครับ คริสเตียโน โรนัลโด อุสมาน เดมเบเล่ เลโอเนล เมสซี่ กรียน เอ็มบัปเป้ครับ ราฟินยา โมเมด ซาลาห์ แล้วก็ลามินยามานั่นเองนะครับ กาเบรียล มากันเยสยอมรับชอบตะโกนเวลาที่สกัดบอลได้ครับ มีคนไปถามครับ ถึงประเด็นนี้ครับ เขาก็ยอมรับว่าทุกครั้งที่ผมสกัดบอลได้เนี่ย ผมชอบตะโกนครับ เพราะว่าอยากจะส่งพลังให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ รวมไปถึงผมเป็นกองหลังครับ ผมเล่นเกมรับด้วยหัวใจของผมครับ เวลาที่ซาลิบาสกัดบอลได้ ผมก็จะฉลองไปด้วยกัน เพราะว่าอยากให้คู่แข่งรู้ว่าพวกเราอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ต้องการที่จะทำให้แน่ใจว่าพวกเขารู้สึกได้ถึงมันด้วยเหมือนกันครับ คือบางทีเกมรุกเนี่ยยิงประตูได้สะใจครับ เกมรับ รับได้ก็สะใจด้วยเช่นกันครับ แกรี่ เนวิลฟันธง Premierleague ปีนี้เป็นปีของอาร์เซนอลครับ ปีนี้คือปีของพวกเขานะครับ อาร์เซนอล ผมไม่เคยรู้สึกมั่นใจขนาดนี้มาก่อนครับ แกรี่ เนวิลบอกครับ ทั้งๆที่เพิ่งต้นฤดูกาลเท่านั้นเองครับ ผมรู้สึกถึงมันจริงๆครับ นี่ไม่ใช่การพูดเพื่อกดดันหรือมั่นใจจนเกินไปครับ พวกเขาก็ต้องรู้สึกได้เหมือนกันว่านี่คือช่วงเวลาที่อาร์เซนอลกลับไปอยู่บนจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งครับ มันอยู่ตรงหน้าแล้วครับ พวกเขาต้องคว้ามันให้ได้ ปีนี้เขาจะเป็นแชมป์ครับ ผมทำนายว่าอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์มาแล้ว สาม ปีติดต่อกัน และนี่คือปีที่สี่แหมฟังแบบนี้ครั้งที่สี่ไม่ควรจริงนะพี่ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับนะฮะอ่ะว่าต่อแล้วกันนะแกรี่เนวิลวงบอกต่อว่าเอ่อพวกเขาอาจจะไม่ได้ดีกว่าปีที่แล้วครับแบบเห็นได้ชัดแต่ว่าพวกเขารักษามาตรฐานและความสม่ำเสมอไว้ได้ ผมคิดว่าพวกเขาจะเป็นแชมป์ครับพวกเขาไม่จำเป็นต้องเก็บถึงร้อยแต้มเก้าสิบแต้มด้วยซ้ำไปนะครับแค่แปดสิบแต้มอาจจะเพียงพอที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้แล้วนั่นเองครับส่วนเจมี่กาลาเกอร์ก็เสริมแกรี่เนวิลครับบอกว่าลูกตั้งเตะยังคงเป็นจุดแข็งของอาร์เซนอลนะครับตอนนี้มีประเด็นวิวาทะบนโลกออนไลน์อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับคู่นี้ที่เขาพูดถึงอาร์เซนอลนะนะครับแกรี่เนวิลเออขออภัยครับกาลาเกอร์ก็บอกต่อว่าไม่มีทีมไหนที่พร้อมจะคว้าแชมป์ Premierleague ได้มากกว่าอาร์เซนอลแล้วนะครับหากลีกยังคงดำเนินอยู่ในรูปแบบนี้อาร์เซนอลชุดนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ครับด้วยความสูงพละกำลังของนักเตะทั้งทีมผมพูดมานานแล้วว่ามิเกล อาร์เตต้าจะพยายามสร้างทีมที่เล่นให้คล้ายกับทีมของโจเซ่มูรินโญ่ครับซึ่งมันไม่มีอะไรผิดจากนั้นเลยก็คือผมขยายต่อนะก็คือโจเซ่มูรินโญ่ของเชลซีเนี่ยของโจเซ่มูรินโญ่ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เล่นเกมรับแข็งแกร่งนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ได้นั่นเองนะ มาที่ กาลาเกอร์ต่อกาลาเกอร์บอกว่าเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการคว้าชัยชนะไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามครับและผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ Premierleague ได้นะครับส่วนกาเบรียล มากัลเญสครับจะคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ได้อย่างแน่นอนเขาคือตัวเก่งเต็งหนึ่งสำหรับผมตอนนี้เลยนะครับอดีตตำนานอาร์เซนอลก็มั่นใจสุดขีดด้วยเหมือนกันครับไม่มีใครจะหยุดอาร์เซนอลได้ครับพอล เมอร์สันครับอดีตกองกลางของอาร์เซนอลก็ออกมาแสดงความเห็นบอกว่าผมไม่เห็นเลยว่ามีใครจะหยุดอาร์เซนอลได้พวกเขาเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและก็ในเครื่องจักรนี้ก็เต็มไปด้วยนักเตะระดับท็อปพวกเขาทำให้ผมนึกถึงเชลซีในยุคของโจเซ่มูรินโญ่ครับทันทีที่เชลซีขึ้นนำเกมแทบจะจบตอนนั้นเลยครับเหมือนกับตอนที่ผมเล่นให้กับอาร์เซนอลในยุคของเราครับถ้ายิงได้หนึ่งลูกเราจะกลับไปยืนรับครึ่งสนามคุณจะเห็นได้ชัดเจนจากสีหน้าคู่แข่งว่ารู้แล้วว่ามันจบอย่างแน่นอนครับพอมาซันยังบอกต่อนะครับว่าผมรู้สึกแบบนี้อีกครั้งเมื่อวันพุธที่ผ่านมาตอนที่อาร์เซนอลเจอกับแอตเลติโกมาดริดที่เอมิเรตส์สเตเดียมพออาร์เซนอลขึ้นนำครับก็แทบจะเรียกว่าจบตรงนั้นเลยแอตเลติโกมาดริดก็รู้ตัวดีครับนั่นคือความรู้สึกที่คุณจะรู้สึกได้จากอาร์เซนอลณเวลานี้ครับ เช่นเดียวกับจอห์นโอบีมิเกลครับก็ยกให้อาร์เซนอลคือทีมที่มีขุมกำลังดีที่สุดในโลกครับโอบีมิเกลบอกแบบนี้ครับว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่ใน Premierleague แล้วนะครับแต่ว่าในโลกฟุตบอลตอนนี้เลยครับ โอบีมิเกลบอกว่าผมกล้ายืนยันเลยครับว่าไม่มีทีมไหนที่จะมีขุมกำลังดีกว่านี้อีกต่อไปแล้วครับโอบีมิเกลยังบอกว่าผมกล้ายืนยันเลยว่าตอนนี้ไม่มีขุมกำลังทีมไหนดีกว่าอาร์เซนอลแล้วครับโดยเฉพาะความลึกของทีมผมไม่ได้พูดถึงแค่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะแต่พูดถึงสิ่งที่มีอยู่บนม้านั่งสำรองด้วยนักเตะสามารถลงมาช่วยเปลี่ยนเกมแล้วก็พาทีมชนะได้อาร์เซนอลมีสิ่งนั้นบางครั้งฟุตบอลมันไม่ได้มีแค่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่ทำให้คุณชนะในเกมได้แต่คือคนที่คุณส่งลงมาจากม้านั่งสำรองต่างหากแล้วก็เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซครับมีศิลปินชื่อดังครับจอห์นบอนโจวีครับก็มาดูเกมนั้นด้วยนะครับแล้วก็ภรรยาของ มิเกลอาร์เตต้าครับก็โพสต์อินสตาแกรมหลังจากที่ได้พบกับจอห์นบอนโจวีครับก็เป็นภาพน่ารักน่ารักเอามาฝากกันนะครับสำหรับจอห์นบอนโจวีก็เป็นนักแต่งเพลงนักร้องชาวอเมริกันครับ ดังระดับตำนานเลยนะครับก็มีเพลงเยอะแยะมากมายครับที่เขา เ, เขียนแล้วก็ร้องเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่มาเยี่ยมเยียนเอมิเรตสเตเดียมในวันที่อาร์เซนอลชนะคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและปิดท้ายด้วยภาพน่ารักน่ารักในอินสตาแกรมของไคฮาวแวร์ตซ์ครับในช่วงเวลา สองสาม เดือนที่ผ่านมาครับรักษาตัวอยู่ครับตอนนี้ใกล้จะหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวที่เราตั้งใจนำเสนอคอมเมนต์บอกว่าเราด้วยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจอย่าลืมกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ